อรังสัมมาสัมพุทโธพระคะวผพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาตภะคะวะตาธัมโมธัมมนัมมาสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พูททางสรนังคายฉามีทางมงสรนังคายฉามีสังฆางสารนังคายฉามีทุติยามปิพวยทางสรนังคายฉามีทุติยามปิทางมงสรนังคายฉามีทุติยามปิสังฆางสารนังคายฉามีตติยามปิ მპამმმელუელნელე ា ჟრანინტონ რამელმელ ើ რნანინ ទំ მელნნ� ទៀយ ნელეონმელნანინ ទៀ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโรตวิทุอานุตโรปุริสธรรมาสารติสัจธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธรรมวสัน เอติโกอัตตาริโกเอหิปัสสิโกอปะนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ งยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อุหูไนโยะปาหูไนโยะทักขิไนโยอัญชรีการณิโยอนุตารังปุญญาเกตังโรกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโวิชจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิโทอนุตาโรปุริสธรรมะสาราติสัจธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธรรมวสันต ทติกลัวอตตาริกลัวเอหิปัสสิกลัวโอปัญิกลัวปัจจัตตังเวทิตาผัววิญญู่เทติสุปฏิปันโนะพระวัตตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนะพระวัตตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนะพระวัตตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ตน a ะคะวโตสาวะกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสะโพคะลาเอสะ a ะคะวะโตสาวะกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคิณยโยอัญชรีกระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโววิจารณะสัมปันโนสุขะโตโลกาวิทูอานุตาโรปุริสธานมาสารติสัจธาเทวมนุสานังพุทโภะคะวาติสวะคตโตภะคะวะตาธรรมวสันต

ยายะปติป e, ันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปคะาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินยโยอัญชรีกรณิโย โนตตารงปญญกสอะหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโคโหโมิปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชหโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหโมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตตานังปริหะรามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผนจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุข,เป,สขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็าตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอนิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทังเมมาตาปิตตนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุ สุกิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัชยาจริยานังโหตุสุกิตาโหนตุคุรุปัจชยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางสัพเพเทวตานังโหตุสุกิตาโหนตุสัเพเท,ทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพ,พเพเปตาังโหตุสุกิตาโหนตุสัเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพเพเวรินังโหนตุ สุกิตาโหตุสัเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตนางโหตุสุกิตาโหตุสัเพส,สัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ท,ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขอขอุทิศส่สวนบุญกุศล จากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนโมธนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน อีทางบุญญาพลางังอีทางบุญญาพลางังพลังบุญใด ที่พระเจ้าทั้งหลายได้บนเพ็นแล้วณโอกาสนี้พระเจ้าทั้งหลายเขาทิี่สูงสูนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วแต่ชช่ก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวร ลขอเจ้ากรรมในเรายโมนาสัมนา ขอจงอโหสิกรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ทราบท้าเท้าวสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายขาที่สูงสุนีให้แก่ที่พระเจ้าทั้งหลาย ปักรักษาข้าพเจ้าที่กรพเจ้าทั้งหลายเจ้สารกลับบิภพและพระยาอุมาราชเพราะพขอเจ้าทั้งหลายและพระยาอุมาราชจงโมทนา บํากุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบําเพ็ญกุศลของเป็นสักขีานในการพ็ญกเจ้าในครั้งนี้ด้เถิเถิดและขอที่ส่สุนี้ก่ท่านทั้งให้แก่ท่านทั้งหลายที่ร่วรับไปแล้วที่รับไปแล้วเสวยความสุขอยก็ดีทีคดีเสวยความ ความทุกข์อยู่ก็ดีความทุกข์อยู่กญาตคนดีเป็นญาติดีไม่าคดีไม่ใชญาติดีขอท่านันหลขอท่านห ทนนาทุโมทนาทุนบุตรสนีทุนบุตรนีในรับประโยชน์ในรับประโยชน์ความสุขความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจยากเพื่ได้รับจยากเพื่ได้รับนาการบัตเดนีเธอนาการบัตเดนีเธอผลบุญใดผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยให้พระพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงเึึ่งิพระนิพพานในชาติปัจุมบันนี้เถิดจตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณประสีรละจไตรมีพระพุทธเจ้าทุกพพระองค์พระปัจเจียรพุทธเจ้าทุกพพระองค์ พระอริยะเจ้าตั้งแต่ประสดาบันขึ้นไปถึงพระรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในจักรพรรแล้วละเทวดาแลโพลนหมดตมัวบรรดาในบรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นหลายในชาติปัจจุบันถึงแม้หากจะบรรดาใ,ให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีกายคล่องตัวในความเป็นอยู่ขึ้นชื่อว่าความขัดข้่องใดๆเขาองค์สเด็จพระรามกูเป็นต้นจุมบรดา,าให้เกิดมีนอกจากนั้เขาบรรดาั้งพุทธบริษัทเป็นหลายทั้งหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพีงยงใดจะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจงเห็นใจจง,ยงอย่ามีจิบรรดาเทพบริษัทยาทาวาริวาฮาปุราปริบุรินทิสายขรังอีเมวิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปิจิตังตุมหังคิปมีวัสมิเฉตุสัพเพบ,บุรินทุสังรปาน จันทโภตะระโสยยถามนิโชติระโสยถาสัปปีติโยวิวัทจันตุสัพพโรโควินัสสธัมมาเตภวตวันตรายุสุขีติคายุกโควภาอัพยวาธนะสิริสณิจจังอุทธาประจายินโณ ยตโรธรรมวจันตีอายุวโนสุขังพลังขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานปัจจโยโหตุ